ก่อนแล้วลองสู้ก่อนแล้วนะ ไหวเปล่า เพราะบาโทผมไม่ค่อยอัพด้วยไง ยังอัพไม่เต็มด้วย โอ้โห แต่ก็เกียร์โดนไปแรงเหมือนกันนะเนี่ย บาเลีย attack นี่พุ่งชนกระแทกไป โอ้ยก็ได้อยู่ บาลีบาลี บาลีบาลี กัน ต่อยไปไปบาเลียชน <laughs> บาเลียชนเนี่ยระวังนะเข้าใกล้ถูกวิธีนี่ ลอยบิ๊กมัมได้หน้าไปทางระฆัง อ้าวบาลีนี่กลางบาเลีย โอเคโยนระเบิด นี่แน่บิ๊กมัมเอาระเบิดไปกินเนี้ยนี่ระเบิดตูมตามโอ้โหแม่งหวด เด็ดแม่หวด อืม นี่บาเลียกลาง โอ้โหเด็ดแม่ทุบอย่างแรง บาเลียบาเลีย attack ทุบไปเนี่ยเด็ดแม่เออ
A B C D The single skrrr pop pop ka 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 skrrr pop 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 and a pop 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 boom skia ピンポーン。
อ่ะโอเคครับ สวัสดีครับพี่ผม OtakuTV เช่นเคยนะอยู่เกม One Piece Warrior สี่เนี่ยกับ part สองนะ ช่วยลูฟี่ศึกใหญ่วาโนะคุนินั่นเองเย้อ่าสำหรับที่ชมคลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผมครับช่วยกดไลค์ด้วยครับ โอเคนะนี่ก็เป็นเนื้อเรื่องหลักนะ part ที่สอง ก็มี แก๊งลูฟี่นะ แล้วก็มี ของทหารเรือมาช่วยนะก็คือสโมเกอร์นั่นเอง นี่ สื่อจักรพรรดิไคโดศูนย์จับลูฟี่ไปได้แล้วโดยมือของ แหล่งข่าวคนหนึ่งอะ ข่าวนี้กระจายไปทั่ว วันคนนี้อย่างลับๆนี่ก็จับไปนะ บาโทโลมิโอกับคาเวนดิชนะก็ <laughs> รู้ข่าวนะ ที่แบบ ร่วมสาบานเป็นลูกน้องนะ <laughs> มโนไปเองอะ เออลูฟี่ถูกจับเงินเหรอเป็นไปไม่ได้ มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ ผมเล่นบาโทแน่รอบแน่ผมบอกเลย <laughs> ว่าไงนะผู้ฟัง ไคโดแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ルフィの身を案じる
เออทั้งสองคนนะเป็นห่วงลูฟี่ จึงมุ่งหน้าไปวาโนะคุนิทันที ไคโดแกบังอาจมาผิดสัญญากันได้นะ
破りやがったな
ไคโดแกโดนแน่ บิ๊กมัมได้ไล่ตามลูฟี่จนถึง
カイドウに出し抜かれたことに
เกือบเข้าวาโนะคุนิแล้ว
一方海軍
อีกด้านหนึ่งนะอันนี้ก็ทหารเรือนะ เซงโงคุ
であるとして黙殺を決め。
め込む。しかし
นี่
事態を重く見た藤虎は
เสือม่วงนะฟูจิโทระนะก็
ある密命を下す。
กลัวแบบการปะทะสี่โจรสลัดเอ้ยทุย
麦わらがカイドウに捕まって
การปะทะของแบบสี่จักรพรรดินะ
ビッグマムも黙ってないでしょう。
เลยส่งสโมเกอร์
すでにワノ国に上陸寸前って報告がある。
ไปช่วยลูฟี่นะแต่ไม่ค่อยอยากใจเท่าไหร่
四皇同士の激突が世界にどんな影響をもたらすか分かりやせん。
เราไม่มีทางรู้เลยว่าผลเนี่ยกระทบจะอะไรขึ้นกับสี่จักรพรรดิมาสู้กันเอง คุณช่วยหมวกฟางลูฟี่ที่วาโนะ
ワノ国で麦わらの一味の支援をしちゃくれやせんか。あの連中とまた手を組むのは正直うんざりだが、
หน่อยได้ไหมครับ เออถึงไม่อยากร่วมมือพวกนั้นแล้วก็เถอะแต่ก็เป็นคำของ ของคุณก็ช่วยไม่ได้แฮะ
あんたの頼みとあっちゃ仕方がねえ。だが
อ่าแต่ว่าที่วานเทวโนะ
そもそもワノ国は国外との交流を断った
ไม่มีการติดต่อกับประเทศภายนอกนานแล้วจึงมีเพียงเล็กน้อยที่ข่าวที่ออกจาก
鎖国国家である。かすかではあるが、情報が流出したのは
สายลับที่โจรสลัดนั่นเอง
ある海賊の陰謀によるものだった。
นี่ทีท ทีก็จะไปอันนี้ทีก็ ทีทเนี่ย
下準備はうまくいった。
มาด้วยเหรอวะอ๋อลืมไปนี่มันไม่ใช่ภาคแบบหลักนะมันเป็นภาค
だがそう焦ることはねえ。
origin นะ
おい野郎ども、
อ่าแต่เราไม่ได้จำเป็นต้องรีบล็อก
出航の準備だけしておけ。そして動き出す者がもう一人。
ทีก็รอให้แบบสี่จักรพรรดิสู้เลยเสร็จนะแล้วค่อยไปเก็บศพ
さて、
เอาละถ้างั้นก็เดินทางเลยแล้วกันกูซันมาช่วยเหมือนกันนะ
そんじゃ向かうとするか。あまたの強者が
ช่วยลูฟี่
続々と集結するワノ国。
คุณแก่งเข้ามาเรื่อยๆตอนนี้จนเปิดม่านสงครามครั้งใหญ่แล้ว
今ここで一大決戦が幕を開けようとしていた。
こうしちゃいられない。
เอาละ ทนต่อไม่ได้แล้วรอก่อนนะลูฟี่ฉันจะไปช่วยนายเดี๋ยวนี้
待ってろルフィ、俺が必ず助けてやるからな。
นี่นะ นี่มีโซโลนามิลูฟี่ถูกจับอยู่นะ นี่ก็จะมีตัวประมาณนี้นะ อ่าเล่นเล่นผมไม่นี่แล้วกันนะบาโทแล้วกันนะ <laughs> ยังไม่ลองเล่นเลย เดี๋ยวค่อยไปเล่นแบบอัพนอกรอบอะไรอีกทีแล้วกันนะเดี๋ยวในเรื่องผมเล่นบาโทก่อนแล้วกัน อยากเล่นไม่ใช่หรอ <laughs> นี่มาแล้ว
しかし見れば見るほど陰気な場所だな。
นี่ แต่ก็เป็นสถานการณ์ที่หดหู่นะ
ここには我らが主君
นี่ปราสาท
光月おでん様が残した名城がござっ。
เนี่ยโอเด้งนะ ตามแต่ตามเนื้อเรื่องไคโดแม่งมาเป่าทีหายทั้งปราสาทเลยนะแต่นี้มันไม่ได้มาเป่านะ
ゾ
<laughs> ไม่ใช่เนื้อเรื่องหลักนะ
ロトロ
ไม่เจอกันนานเลยนะ
久しぶり。どうしたんだ？
เป็นอะไรไปทุกคน
みんな暗い顔して。
คำเครียดกันเชียวเกิดอะไรขึ้น
さて、
จะเล่าจากตรงไหนดีนะ
どこか。
麦わら屋がカイドウに挑んでやられた。
หมวกฟางไปท้าสู้ไคโดแล้วโดนเล่นงานนะเอ๊ะลูฟี่น่ะเหรออ่าใน
ルフィが？
こうなっちまったら潜伏する意味はねえな。
เมื่อเป็นแบบนี้ก็ ไม่มีความหมายแล้ว
これ。
ต้องเปลี่ยนนะแผน อ่าสำคัญมากการช่วยหมวกฟางก่อน
何にせよ麦わら屋。
なるほどな。
อย่างนั้นเองเข้าใจความคิดของพวกนายแล้ว
お前らの考え。
เอาละพวกนาย
白描や。
นักล่าสีขาวตอนนี้ไม่มีเวลาไปสนใจพวกนายหรอก
今お前らに構ってる時間は。
待ってください。
เดี๋ยวก่อนค่ะพวกเราไม่ได้มา
あなたたちと争いに来たわけではありま
สู้กับพวกคุณแต่มาช่วย
協力だと。
ร่วมมือเนี่ย
また海賊と手を組むなんざ不本意だが、
เออก็ไม่คิดหรอกว่าจะร่วมมือโจรสลัดแต่เป็นคำสั่งของฟูจิโทระล่ะ
それが大将。お前ら四皇ビッグマムとその部下たちが
อ่า
ビッグマムが
บิ๊กมัมกำลังมาเหรอ
海軍の目的は
นี่สี่จักรพรรดินะ
四皇の衝突を最小限に抑える。
ไอ้เกิดการปะทะของสี่จักรพรรดิน้อยที่สุด
しかし
แต่ว่าหมวกฟางอยู่กับไคโดการปะทะบิ๊กมัมกำลัง
麦わらがカイドウの元にいたんじゃ。
私たち
ไล่ล่าอยู่แล้ว อันนี้ก็ทาชิอะ
麦わら救出に協力します。
ทาชิก็เท่นะ
この輪の
またお前らの手を借りるのは癪だが、
เอาละ ต้องยืมมือ
ビッグマ
นายอีกนะ
ビッグマムがワノ国に接近していると知れば。
ああ、
บิ๊กมัมเข้าใกล้วันโน้นแล้ว ไม่งั้นขึ้นไหวแน่
その隙を。
งั้นก็ฉวยโอกาสนั่นแหละ โอ้ รุ่นพี่โซโล่ เออใครนะ
やあ、
อ่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ
久しぶり。
お前ら。
อ้าว พวกนายเหรอ อ้าว ว่าไอ้รุ่นพี่มาช่วยพี่ไงล่ะ
君たちは知らないだろうが。
เออ ผมไม่รู้หรอก แต่ทั่วโลกนะ รุ่นพี่ตกเป็นไร
誰だお前ら。
พวกนายเป็นใครกันน่ะ อ้า รุ่นผีชอปเปอร์
うわ、なんだお前。
เวอร์นี่นาย
騒がしいな。何があった？
เออ วกเวกอะไรกัน รุ่นผีชันจี อ้าว รุ่นพี่นามิเซนไปด้วย แล้วก็รุ่นพี่บุ๊กโอ้ย ได้พบทุกคนเลยเนี่ย อีเดนโลซา ความสุขเนี้ย หายากยิ่งนัก
麦わら大船団ね。
กองเรือหมวกฟางสินะอืม
助けてくれ。
มาช่วยอุ่นใจละ ช่วยรุ่นพี่ออกมาให้ได้แล้วก็ขอลายเซ็นแหม เธอ
君は本当に品がない。
ทุยเธอช่างไร้สัญญาณจริง อะไรนะ
皆さん、
เอาล่ะทุกคนมีรายงานจาก
部下から報告です。
ใต้ภพชามาดูเหมือนว่ากลุ่มโจรสลัดจะมาแล้ว รอก่อนนะครับรุ่นพี่จะไปช่วยเดี๋ยวนี้ให้เร็วที่สุด โอเคนะ เราเล่นบาโทแล้ว การต่อสู้อะ เนี่ย แบบท่าทางการต่อสู้แม่งก็จะเหมือนเป็นแบบนักเลงนะ แม่งมือล้วงกระเป๋าเตะไอ้เหี้ยแบบท่าแบบ <laughs> นักเลงเลยนะ
職務を全うしね。
ดูดิ ดูท่ามันวิ่งอย่างเกรียนเนี่ย บาเรียบาเรียแล้วก็วิ่งผลักเขาไอ้
すれば敵も減るはず。
แม่งเกรียนมากเลยไม่มีชั้นเชิงเลยนักเลงไงชัดอะ แม่งออกทะเลรอดได้ไงไม่รู้เนี่ย เออ Going Merry เซนเนอะลูฟี่เซนไปอะเรือเขา ดูได้ ไอ้บาเรียบาเรีย เฮีย เฮียเตะเตะเตะไรนี่กระทืบกระทืบกระทืบนี่กระทืบให้เละ มาเดี๋ยวผมพากแบบบาโทแบบกินเกียนหน่อยนะ เป็นสุพรรณแล้วกันนะบาโทเนี้ย
これ以上の暴挙は許しません。
เตะกระทืบเนี่ยบาลีบาลีเนี่ยวิ่งเข้ามา ถ้าแม่งเกลียนนะแม่งมีแบบยั่วยุด้วยนะ เตะบาเลียเยอะเจอโดมร้อยไม่รู้ว่า skill ใคร skill ใครแหละ เอาระเบิดไปเนี่ย
おいてめえ、
นะฮะถ้าแม่งเกรียนดิ
うちの船長がどこに囚われてるか知ってるな。
ชอบชอบชอบผ่านผ่าน รีบเคลียร์นะ
向こうの方が警備が厳重だから。
ไหนบาเลียแล้วก็นั่งทับ <laughs> เกรียนมาก ทำลายป้อมนะเอาข้อมูลลูฟี่จากหน่วยเฝ้าระวัง เตะ นี่บาเลียร่วมนี่ผู้นำมันให้เคลียร์ก่อน ลองถ้าไม่ตายน้อย บาเลีย attack ผลักบาเลียไปกระแทกนะ ไป นี่ถ้าสไลด์เอาบาเลียมาทำเป็นสไลเดอร์
の奪還は連中に任せときゃいい。
<laughs> เกรียนมากไอ้เหี้ย
俺たちは敵を足止めするぞ。
นี่นี่นี่ นี่ทุบก่อน ทุบต่อสัญญาณเตะล่วงลงมา หัวหน้าหน่วยเฝ้าระวังดูดเข้ามาแล้วก็ทับ ขอถ้าไม่ตายน้อยบาลีบาลี บาลีเบลิโนกัน นี่มันท่าลูฟี่นะ เป็น เอฟ ซี ขนาดแบบก๊อปท่าเลยอะ เปลี่ยนจากโกมาลูโกมาลูนะเป็นบาลีบาลีนะ บาเลียบาลี นี่เสาหนึ่งอะป้อมหน่วยเฝ้าระวัง เดี๋ยวเรากระทืบดีกว่าปึ๊บ เตะโอกทีบนี่กระทืบหนึ่งหนึ่งสองสาม <laughs> กระทืบจนบางไงยังเกรียน นี่เตะเลยเนี้ยเตะบาลีบาลีเนี่ยบาลีบาลีแอคแท็ก ต่อยไปเออนั่นแหละทุบไปทีหนึ่งเนี้ยเตะไอ้มาตายซะไอ้มา บาลีบาลี นี่หัวหน้าเฝ้าระวังเนี้ย โอเคเปิดเกต เอาแล้วเอาแล้วเตะเตะมันเนี่ยอืม หน่วยเฝ้าระวังเจออุกกาบาตตุ่มน้อยหน้าไปกิน เกียนหนีเออบาโด เอือ ไปไหนละโอ้ตายตกตายเลยเหรอเจอนี่น้อย บาลีบาลีแอคแท็ก <laughs> โอ้โห โซโลแม่งก็แรงเหลือเกินหน้า นี่แน่ท้านี่เกียนเนี่ยโยนระเบิดบาเลียกัน แม่งเป็นการสไตล์ต่อสู้ที่เกียนมาก ทำลายป้อมนะ เอาหาข้อมูลลูฟี่จาก หน่วยเฝ้าระวังอ้าวบิ๊กมัมเสด็จมาแล้วหม่อมแม่ ไปหาหม่อมแม่ก่อน น่าจะบิ๊กมัมน่าจะปราบไม่ได้นะอันนี้ แต่เราแบบเคลียร์ก่อนแล้วลองสู้ก่อนแล้วนะ ไหวเปล่าเพราะบาโทผมไม่ค่อยอัพด้วยไง ยังอัพไม่เต็มด้วยโอ้โหแต่ก็เกียร์โดนไปแรงเหมือนกันนะเนี่ย บาเลีย attack นี่พุ่งชนกระแทกไปโอ้ยก็ได้อยู่บาลีบาลี บาลีบาลี กัน ต่อยไปเตะบาเลียชน <laughs> บาเลียชนเนี่ยระวังนะเข้าใกล้ถูกวิธีน่าจะรอบิ๊กมัมได้ ไม่รอแล้วกูได้อัดบิ๊กมัมเลย
麦わら屋が見つかったと思って
เจ้านั่นคง
金の方へ向かうはずだ。
คิดว่าเจอหมวกฟางเลยมุ่งหน้าไปทางระฆัง อ้าวบาลีนี่กลางบาเลีย โอเคโยนระเบิด นี่นะบิ๊กมัมเอาระเบิดไปกินเนี้ยนี่ระเบิดตูมตามโอ้โหแม่งหวด
海賊だ。
เด็ดแม่หวด
町への侵入を許して
อืม นี่บาเลียกลาง
衝突は免れぬ。
โอ้โหเด็ดแม่ทุบอย่างแรง
被害が広がる前に止めるべきだろう。
บาเลียบาเลีย attack ทุบไปเนี่ยเด็ดแม่เออเด็ดแม่ช็อกแล้วไปโอ้โหแม่งก็แทบไม่ไหวเหมือนกันเนี่ย โอเค เราไปทำลายเสาด้วยอยู่อยู่นี่อยู่นี่เตะ ทุบไปเนี่ยทุบเตะลงมา โอ้โห บาลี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  ทุย โอเค บาลีบาลี attack บาลีโน ตูม ตี skill ไปเนี่ยแม่งมากันเต็มมุ้ยผู้นำอยู่หนูเนี่ย ระเบิดนิวเคลียร์ดูดเข้ามาเตะเตะสายเตะขวานอนทับ ขาแม่งยังเกียนเนี่ย ดูดเข้ามาแล้วนอนทับเนี่ยดูดเข้ามาขี่ โอ้ยขาเกียนใช้ได้ โอ้ยโดนควงควงควงมึงสตันไปเนี้ย นี่นะเตะกระทืบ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  <laughs> อย่างเกียน เดี๋ยวต้าเกียนใจได้แม่งมาหาดีบาโตโอ้ แจ็ค แจ็คทั้งเด็กเอ้ยแมวมอสไดโนเสาร์ นี่มันแหล่งรวมสัตว์ประหลาดชัดๆ บาลีบาลี บาลีเวโน นี่ attack อ่ะ ถอยหลบก่อนนะ ไม่สู้เท่าที่ไหวนะ เดี๋ยวงั้นมันขัดโอ้ยบิ๊กมัมมาอย่างงี้ใครจะสู้
気が済まねえんだ俺は。
ใครจะสู้บิ๊กมัมมาโอ้ โอ้โหแจ็คมึงก็ฟาดงวงฟาดหงาอารวาสเจอนี้น้อยระเบิด เอาระเบิดไปกินเนี่ยสามตัวเนี่ยตม ต้องตายกันมั้งแล้วสักตัวเนี่ย
息子たちを呼ぶまでもねえ。
เด็กเอาเด็กโอ้ยกูถอยแล้วกูไม่สู้เดี๋ยวกูตาย
この手で麦わらの首を取ると決めたのさ。
<laughs> มาทำลายป้อมนี่กว่ากระทืบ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 ไหลด้วยนะจ๊ะ กระทืบกระทืบกระทืบไหลด้วยนะจ๊ะ โอเคนะใครดูอยู่นะฝากช่วยกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ
友好と直接対
มาแล้วบาลีบาลีไอ้นี้แอคแท็กพันห้า
貴様は相手を間違えたな。なんなら俺と
กี่วะไงเนี่ยพันห้าแล้วเนี่ยพันห้าร้อยตัว
親子の杯を交わすかい？
โอเคนะตีหน่วยเฝ้าระวังไป อึ๊บไหนเนี่ยบาลีบาลี หนีดูดเข้ามา <laughs> เบิร์นเซอร์เกอร์ <laughs> แม่งยังเกลียดร้อยคนมาตีเนี่ย อุ้ยมาแล้วฮอกินนี่สัตว์ฮอกินแม่งไล่มนต้องสาบแล้ว โอเค โยนระเบิด เอามฮอกินเออึดเหมือนกันเนี่ยฮอกิน เจอบาลีบาลีหน่อย
麦わらの一
ทุบ อุ้มฮอกินจะตายละอ๋ออีกสักท่าหนึ่ง บาลีบาลี attack ดันกระเด็นออกไปนะ นี่บาเลียดูดเข้ามา อึ้งฮอกินเดี้ยงฮะ มีชีวิตเดียวรอบนี้ฮอกิน หน่วยเฝ้าระวังกระทืบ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 ไลท์โอ้ยมา อันนี้ไปไหนจ๊ะเตะ โอ้ยเด็กเด็กไอไดโนเสาร์ ทีเล็ก เจอระเบิดหน่อยไดโนเสาร์ ตุ้ม โอ้ยยังไม่ตายตายทีอ้าวโอเคเตะไข่เตะไข่ไดโนเตะไข่ไดโนอืมตายยากตายเย็น บาลีบาลีทีนึงจบแล้ว ตุ้ม ตายแล้วไดโน อ้าวยังไม่หมดสภาพหรือว่าไม่โดนเนี่ย บาลี attack โอเคน็อกนะ โอแก๊กถอนกำลัง
あいつらどこ行ったんだ。
มาเล่นบิ๊กมัมต่อ ดูดเข้ามาหน้าออนทับเดี๋ยวเคลียร์ลูกน้องมันก่อนนะ quest ไม่ได้เดิน ไม่งั้นเดี๋ยวแบบตีไปเรื่อยมันก็เกิดเรื่อยๆบิ๊กมัมอะ
観念して捕虜の居場所を教えるのじゃ。
เตะลูกน้องมันก่อน เอาระเบิดไปกินเนี้ยระเบิดอืมตีไป เดียง เดียงแหนกูเนี้ย เลือดก็น้อย เคลียร์นะ บาลิบาลิ บาลิบาลิโน attack ตุ้มทุบไป โอเคเปิดเกตนะ โอ้ยอย่างมันเตะกระทืบกระทืบกระทืบไลท์กระทืบไลท์กระทืบไลท์ เรียกกูจะตายแล้ว นี่ดูดบาเลีย นี่ระเบิด ตุ้มอ้าวบิ๊กมัมกูไปไหนละ ไม่เป็นไรเคลียร์ลูกน้องมันก่อนก็ได้เดี๋ยวไปนู่นดีกว่า สู้มันไปก็เท่านั้นนะ เดี๋ยวเราเคลียร์ลูกน้องดีกว่า บาลี attack ตุ้ม บ้านเรือนพังหมดนะเตะเนี่ยมัดรวมมาเลยหน่วยสื่อสาร นี่ <laughs> โยนระเบิด นี่เปอร์สเปโร่มาแล้วสร้างลูกกวาดขวางกำแพง
なんだあの壁。
มือซ้ายบิ๊กมัม เตะนะเตะเตะแทงเข่าโยนระเบิด <laughs> วิ่งหนีกันเนี่ยเกรียนนี่หมาย
にも気をつけた方がいいんじゃない。
ดูดเข้ามา เกี่ยวไป เตะ โยนระเบิดตูม เกรียนเกรียนเกรียนได้ได้
敵が作った偽物だ。
นี่บิ๊กมัมเออ โอเค เดี๋ยวเราจัดการบิ๊กมัมเลยรอบนี้น่าจะจัดการแน่ละโยนระเบิดก่อนเลย เอาอีก มามะ คุณหมูฟางไม่อยู่ที่นี่ครับ แต่ว่าพาตัวไปที่โอนิชิมะแล้วครับ
鬼ヶ島。
โอนิโอนิชิ
じゃあそこまで行ってやるよ。
โอนิชิมะเหรอจะไปถึงตรงนั้นโน้นเลย
お前たち、麦わらの仲間を始末しときな。
โอเค ไปจัดการพวกพ้องหมูฟางซะ บิ๊กมัมกูจอดแล้วโอเคเดี๋ยวเคลียร์พวกน้องมันก่อนนี่มาแล้วบูเล่ลูฟี่ร่างปลอมเต็มเลย เดี๋ยวเราเคลียร์ระเบิดนะหนึ่งสองสามสี่กลางบาเรียระเบิดตุ้ม ร่างปลอมนะร่างปลอมมันก็ตีแรงเหมือนกัน นี่มันไปนู่นหมดแล้ว นี่สเปโร่อยู่นี่บูเล่ก็อยู่นี่ โอเคบาลีบาลี attack นี่พุ่งชนไป stun นี่โยนระเบิด <laughs> นี่ดูดเข้ามาเตะหนึ่งสองกูก็จะตายเอ้ย ยังเหลือคาตาคุริเนี่ยยังไม่โผล่มา จะไหวไหมเนี่ย โยนระเบิดก่อน ตูม ยังเหลือคาตาคุรินะ บาลีบาลี attack ตูมตายซะ นี่ลูฟี่ตัวปลอมนะอันนี้ ก็เป็นร่างโคลนมานี่ตัวจริงอยู่นี่ บูเล่ก๊อปเหรอก๊อปเหรอ ดูดเข้ามาฉันจะเป็นเจ้าโจรสลัดเจอบาลีบาลี attack เตะนะเตะไม่เลี้ยง <laughs> ดูท่าดูท่าไอ้เหี้ยเอาบาเลียชนเขาเออเออ โซโล
お前らのせいで
นี่เตะกระทืบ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 เตะ
麦わらに連れ回されてひどい目にあったんだよ。
โซโลมึงจะมาผลักทำไมเนี่ย
私に怪我させ
โอเค
カタクリお兄ちゃんが黙ってないからね。
ตรงนู้นมีอะไร
すごいことになってるな。
นี่อยู่นี่ลูกน้องมาม่า โอเคโยนระเบิดเคลียร์ทางก่อน ตูม
なぜここに。
โอ้โหอะไรกันเนี้ยบาลีบาลี
まあ
attack
お前たちと同じだ。四皇同士の衝突を最小限にしに来た。
เคลียร์นะ ปูซันมาช่วยแล้ว
不穏な動きもあるしな。
นี่เดี๋ยวเราขอเคลียร์ลูกน้องก่อนนะ เดี๋ยวไปนู่นเลย
麦わら
คาตาคุริอยู่ตรงนู้นนะพวกพวกของหมวกฟาง
格下に見ちゃいない。
สมจริง ไม่ต้องมองกระจอกดังนั้น
東軍だ。
แน่อยู่แล้วพวกพวกชายที่เป็นราชาสลัดนี่นะเชียวนะ
の仲間だ。
เออโหแม่งยิงยิง เปิดเกตนะฮะ เคลียร์มอนจัดการไปห้าร้อยคน เออ โอ้โหแม่งมีอุกกาบาตอะไรตกเต็มเลยเนี่ยกระทืบกระทืบไลท์ <laughs> ลุมนะเอ้ยก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่าพอไหวพอไหว นี่ปาระเบิดปาระเบิด คอมโบนะ บาลีบาลี attack ได้อยู่ นี่เจอระเบิดปูระเบิดขวดโยน <laughs> ตุ้ม นี่คาตาคุริไม่เปิดเกตอะไรอะ โยนระเบิดตุ้ม เบียร์กระทืบกระทืบกระทืบ โอเคบาลีบาลีบาลี attack ตุ้มกูโดนใครเนี่ยพวกมึงผลักไปไหนกันโซโล พวกมึงผลักไปไหนเนี่ยไม่โดนเลยนะคาตาคุริเนี่ยโอ้ยกูโดนแล้วโดนแล้ว มาแล้วเนี่ยมาแล้วลุงจ๋าอืมจะตายแล้วจะตายแล้วคาตาคุริ บาลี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 อืออะไรมึงเนี่ย หลบเก่งเหลือเกิน พุ่งไป ไปปาระเบิด บาลี ตีมาตีมาตีมาไม่ตีโอ้มึงตีช้า ตายซะอื
ここまでやるとお前らを見くびりすぎて。
ไม่นึกเลยจะทำได้ขนาดนี้ดูท่าฉันคงดูถูกพวกแกมากไป เกเรียบร้อยนะจากการคาตาคุริ
ああ、あんちゃん、
เออพี่ชาย
後でちょっと時間くれるか。
หลังจากนี้ขอเวลาเดี๋ยวได้ไหม
元海軍大将が俺に何の用？
อดีตพลเรือเอกมีธุระกับฉันฉันมีเรื่องจะคุยกับแกหรอกไง
お前と話すことなどない。まあ、そう言いなさんな。
แอมอย่าพูดอย่างนั้นเลยมันอาจเกี่ยวข้องกับกลุ่มสลัดของพี่ชายหลังจากนี้ก็ได้นะ
あんちゃんの海賊団の今後に関わるかもしれねえ話だ。どういう。
หมายความว่าไง โอเคนะ นี่เชียร์จบแล้ว <coughs> นี่สิบแปดนาทีเสียงแหบเลย โอเคนะ สำหรับใครที่รับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะปุ่มไลค์ช่วยกดหน่อยนะครับโอเคยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับบาย See you next game ครับผม yeah.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。君。